บอกว่า <coughs> หนูเทพเนี่ยเป็นสาย มันนะครับดูม้ายงขวากับม้ายงซ้ายสู้กันเนี่ยโคนม้าเม็ด ตอนเนี้ยที่น่าเล่นคือเม็ดซ้ายกับม้าซ้ายด้วยเดินม้าเทียมครับ ตงฟานเลือกที่จะเดินเม็ดซ้ายครับ เป็นม้าเทียมเช่นกัน เทพเดียว ทุกคนเลยครับ ผมเนี่ยมีถ่ายให้พวกคุณดู คู่ที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมอัดเอาไว้แล้วผมก็เอามาดูพร้อมเพื่อนๆผมมองว่ากิน อ่า กินครับ แต่เสียงเนี่ยเสียงสดนะครับเสียงสด ยังยังอยู่ตาแปดอยู่เลยนะ อ่าเลยไม่ต้องรีบร้อนครับเดินโค ตอนนี้เปิดเต็มรูปแล้วนะครับแล้วก็ กันจานุเทพโดดม้าไปครับ จานงฟานเดินโคนมากันไว้ พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับผมอ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่นะครับ การลุกมันเกิดขึ้นนะก็คือกินกินเพื่อเล่นคลองนะเทพได้ยึดคลองแล้วลุกไปหนึ่งที หนูที่หนูเทพเดินเรือจุกจิกนะฮะแต้มนี้ดีนะ นี่ซ้อนเรือครับ เดินเรือไปก็โดนกินโดนอะไรก็อ่า พยายามไล่ไปนะเดินเม็ด เทพเรียกเดินยืดมาเลยฮะ อ่าตรงปานเดินเม็ดขึ้นไป เมื่อกี้นี้เนี่ยพูดถึงถ้าเดินเรือไปต่อเนี่ยก็จะลดความแรงลงมาหน่อยครับ ตัดสินใจเอาไปรุกหนึ่งที ตรงควานจะทำไงฮะปิดครับ เป็นฝ่ายเดินทีหลัง ตัดสินใจถอยครับ นะครับแล้วค่อยค่อยทิ่มเพื่อเล่น อ่าเนี่ยไปละเริ่มไปละ หนูเทพก็น่าจะเห็นเช่นกันนะครับเลยเดินขุนหลบมาด้านซ้ายมือเลยครับ รอรับการ ทิ่มเบี้ยนะครับ ทิ่มเบี้ยมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเล่นกันกลางกระดานละเนี่ยทิ่มระเบิดออกมาเนี่ย เลือกเดินเลือกเดินม้าฮะ หนูเทพกระโดดม้าไปเข้าตำแหน่งนะครับครับเป็นตำแหน่งของม้ายงขวา ซึ่งก็เป็นรูปที่หนูเทพถนัดเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเราผมจะฉาย มันต้องใช้เวลาฉายอ่ะมันฉายวันเดียวไม่จบหรอกนะครับแล้วหลังจากนั้นเอาเรือมาไว้ตรงนี้กับตรงนี้แล้วระเบิดตรงกลาง เนี่ยจังหวะพวกเนี้ยจังหวะที่ยังทำอะไรไม่ได้เนี่ยรีบเดินขุนมา น่าจะตั้งทรงเสมอไว้อยู่นะครับ อาจารย์หนูเทพเลือกเดินขุนครับ หนูเทพไม่เอาด้วยครับ เก็บไว้ใช้ครับรองนี้ หนูเทพก็จะไม่ได้เปรียบที่คลอง แต่ตอนนี้หนูหนูเทพยึดยึดคลองกอไก่ได้เนี่ย ยึดได้คือไม่มีตัวมาไล่มันเนี่ย ไม่มีตัวมาต่อมันเนี่ย จะเสมอหรือเปล่า พัฒนาพงศ์บอกว่าเกมแบบนี้ใครโจมตีก่อนเสียเปรียบแน่ๆใช่ใช่ครับใครใครโจมตีก่อนเสียเปรียบครับแบบเนี้ย ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเขาเคมประท้วงว่าเกมมันซ้ำสามรอบ อืม ตานี่เป็นอ๋อตาของอาจารย์ตงฟานนะครับ อาตงฟานก็เดินม้าไป โดนอาตงฟานประท้วงวนเกมวนเวียน เสมอเลยนะ สุดท้ายเนี่ยนี่จะเป็นตาของขุน เราอาจจะทิ่มเบี้ยตัวนี้เพื่อระเบิด ได้นะครับไม่อย่างนั้นมันไม่ได้เล่นกันนะครับ แต่ถ้าอาตงฟานเนี่ยเจตนาที่จะเล่นเพื่อเสมอเนี่ยก็คือเดินอยู่อยู่เนี่ยวนไปวนมาอย่างเงี้ย หนูเทพต้องฝืนอ่ะถ้าหนูเทพเป็นลุยต้องฝืนก็คือทิ่มเบี้ยตัวนี้ อาตงฟานเห็นจังหวะดีๆครับเลือกต่อเรือเลยครับ หนูเทพแก้ไงได้บ้างกิน กินเสร็จแล้วต้องเดินม้ากลับทีนี้คลองเป็นของอาตงฟานเลยเห็นไหมฮะ อาตงฟานเลือกที่จะเดินเรือไปกดม้านะครับเพราะว่าม้าไม่มีตัวผูก ดูเหมือนว่าเกมจะกลับมาเป็นของ อาจารย์ตงฟานนะครับ พร้อม มีเม็ดผูกอยู่ ครับหนูเทพใช้ขุนให้เป็นประโยชน์ครับจะเอาไปไล่เรือ อาตงฟานเดินขุนแบบนั้น <laughs> ผมงงเหมือนกัน ม้าลุกได้หนึ่งทีนะ เทพเดินขุนเข้าหา อาตงฟานก็ตำแหน่งขุนก็ดีนะครับตำแหน่งขุนเขาเนี่ยคือนิ่ง ขุนนิ่งก็คือหมายถึงเราไม่ต้องไปจับขุนแล้วอ่ะ ไม่มีเหตุอะไรให้ต้องจับขุนละ สี่คนที่เข้ารอบมีอาจารย์นกกระจิบอาจารย์บอลโคเซลลีอีกคนใครนะครับอาจารย์บุญสืบครับ ก็คือไม่ยอมไม่ยอมเสียเปรียบเรื่องคลองครับหนูเทพเดิน โคนขึ้นไปอีก ขอบคุณสำหรับห้าสิบบาทนะครับใครโอนมันน่ารักจังเลย ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เกมมันเป็นเป็นหนังชีวิตเดี๋ยวผู้ชมมันอาจจะดูแล้วง่วงหน่อยนะครับ เป็นระบบปิดอ่ะ เล่นเล่นทีกันแบบรอรอให้คู่ต่อสู้เดินพลาด เสมอหรือเปล่า สงสัยจะเอาเสมอกันหรือเปล่า <laughs> อืม ผมดูเลยเนี่ยน่าจะเอาเสมอกันอย่างเดียวแล้วไม่เอาอะไรกันละ ต้องฟานเดินเรือกลับไปยึดอีกครับอึดอัดผมก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะ โอ้ย ตอนเทพเดินเม็ดกลับมา จะเอาม้าไปยืน อ่าเดินเรือเดินเรือไป สะกดม้าเอาไว้นะครับแต้มนี้ <laughs> แต่ไม่ดีครับแต้มนี้ไม่ดีครับเพราะจะกลับเป็นฝ่ายเดินทีหลังเนี่ยเพราะโดนขุนติดก็ต้องกลับไปกลายเป็นฝ่ายเดินทีหลังแล้วหนูเทพก็เดินมาเข้าตำแหน่ง เราก็จะเลือกเล่นได้อ่านี่ครับอึดอัดครับไม่ไหวครับต้องแทงครับถึงจะได้เล่นกันครับ อาตงฟานตัดสินใจแทงแล้วครับ อาจารย์หนูเทพกระโดดมาไป อันนี้เดี๋ยวผมเอาโลโก้ อ่านั่นน่ะเวลานะเห็นไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอ้แต่สนุกอะ เพื่อเปิดเกมเล่น อะไรประประมาณนี้ครับ ตงฟานไม่ไม่ไหวแล้วครับกินแล้วครับ <laughs> อาจารย์เทพเดิน โคนขึ้นไป เนี่ยยิ่งกินยิ่งฉุดตัวเดินเห็นไหมครับ ยิ่งกินยิ่งฉุดตัวเดินอ้าวอ้าวเป็นแท่นหรือเปล่านะ อ่าเดินเม็ดไปผูก ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบาทครับใครโอนมาพิมพ์ชื่อไว้หน่อยครับขอบคุณมากๆนะครับพรุ่งนี้ผมก็ต้องตื่นเช้านะครับ เพื่อไปถ่ายทอดสดรอบชิงให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ นี้อยู่ไปยาวๆฮะผมมาส่งทุกท่านเข้านอนด้วยคลิปนี้นะฮะ จานุเทพเอา เรือไป เรือลำเดียวหยุดไว้สองตัว เป็นอะไรที่ก็ต้องต้อง ต้องเรียนรู้ไว้นะ มาไปคีบยืนแท่นครับ ต้องอ่านดีๆช็อตนี้อ่านดีๆปาเลือกแทงขึ้นมาเฮ้ย ถอยม้ามาเบรกก็เดินม้ายากคือคือเราไม่ได้ถอยม้า มันมันมันเป็นลักษณะยาวๆนะ เนี่ยแหละคุณก็เอาตำแหน่งพวกนี้ไปลองศึกษาดู นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ทำอยู่ประจำตำแหน่งที่สงสัยเนี่ยแหละ คนหนีอ่ะมันไม่มีตาหนีอ่ะทักษะการหนีเรายังไม่พอ บางทีเราต้องใช้ เอ ไอ ช่วย จะทำยังไงกับเม็ดถอยโคนหรือถอยม้า ถอยม้าครับ และโจมตีในเวลาเดียวกันก็ดีครับเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ที่ดี อันนี้สดใช่ไหม เวลานี้ไม่มีใครเขาแข่งกันแล้วครับแต่ผมอัดไว้ครับ แต่ว่าเสียงผมในเสียงสดครับผม เป็นเทปครับ อัดไว้เขาแข่งกันนะอ่าจับเสมอ